สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กกับวลาคือเก่าค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ได้ซั่วข้าวปุ้น หมูยอค่ะพี่น้องคะ มาแผ่นใหญ่ๆ อันนี้คือหมูยออุบลเด้อ ไปเที่ยวงานมา เห็นเขาเปิดบูธขายก็เลยแบบซื้อมาเฮ็ดคลิปนะพี่น้อง มามาค่ะ แซ่บๆ นำกัน สีสันจัดจ้านคือเก่า
นี่ใส่เม็ดกระถินกับหอมแดงมาด้วยครับเนี่ย มาครับ
ทูนพันปีอยู่ในตู้เย็น เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
รสชาติจัดจ้านมากเลยครับวันนี้
ทูนก็ได้อยู่ แต่ว่าหางสีมันเริ่มเปลี่ยนๆ ละ แซ่บ เบิ่งดุนหน่อย พันใส่ทูน เผ็ดแซ่บ เมนูธรรมดาแต่ว่าแซ่บแฮงเลยนี่พี่น้อง ตำแซ่บ ต้องยกความดีให้คนตำ
พริกเบาได้บ้างก็เบานะ สงสาร
จานไป
สงสารข่อยเนี่ยนะ จีนเส้นยาวเหนียวนุ่มเลยครับเนี่ย
ขอผักกาดหน่อย เจียวผักกาดขาว หอมแดง เพื่อกลิ่นลมหายใจที่สดชื่น หอมแดงกับเม็ดกระถินนี่ แห่งแต่พากันไปเด้อพี่น้อง ใส่หมูยอมาแบบได้ หมูยออร่อยมากเลยเนาะ
หมูยอก็อร่อย คนตำก็อร่อย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด เก็บอาการนี่ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็เผ็ดอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ จังใดถ้ามักเมนูนี้ มักคลิปนี้ มักตุ๊กกะบาวละ เป็นกำลังใจให้ตุ๊กกะบาวละนี่ด้วยค่ะพี่น้องคะ ด้วยการเข้ามารับชมแล้วก็กดติดตาม แจ้งสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาด้วยค่ะพี่น้องคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ